สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิม วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ก็เริ่มจากฝันแรกเลยเพราะว่า เอ่อ วันนี้ความฝันเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันที่ หก เมษายน ฝันว่าจ้างคนมาจับตะกรวดแล้วเราอ่ะขอต่อกับเขาว่าลดได้ไหม เขาบอกว่า สิบสอง บาทลดได้แค่นี้ แต่เราเองอ่ะเอาตังค์ให้เขาไป ยี่สิบ บาท แล้วพอเราเข้าห้องนอนเขาบอกพ่อตาก็เข้ามามีอะไรกับเราในฝันคือพ่อตามีความสุขมาก แต่เรากังวลกลัวแฟนรู้ อันนี้พ่อตาหรือพ่อสามีบางไม่เข้าใจเหมือนกัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าหัวหน้าเก่าบอกว่าหวยเจ็ดห้าอั้นให้ซื้อเก้าเก้าล่างให้พี่หน่อยนะ ถ้าฝันแนวเนี้ยออกตลอดนะคะว่าอั้น แต่พอดีว่าคนเนี้ยเขาเล่นหวยรายวันด้วยเนาะ เล่นพวกฮานอยลาวไทย ไม่รู้ว่าไปพวกนิเคอิอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ ตัวเลขเจ็ดห้า ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันวันนี้ฝันว่าปั่นจักรยานไปเจอทางตัน ข้างหน้ามีแต่น้ำ ทางเฉพาะแค่รถจักรยานไปได้คันเดียว พอเจอทางตันเนี่ย ก็หันรถกลับออกมาเจอสถานที่ ที่เราเคยอยู่ เจอแม่ เจอเพื่อนรุ่นน้องบอกว่าวันที่ สิบหก โรงเรียนเปิด เราว่าวันที่ สิบหก วันเสาร์จะเปิดได้ยังไง ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ ฝันว่าจอดรถอยู่ แล้วมีรถเก๋งสีขาวถอยหลังมาชนด้านหน้ารถของแฟน โดยที่แฟนอ่ะใช้มือตบไปที่ท้ายรถเก๋งให้หยุด แต่รถก็ถอยมาชน ทะเบียนรถนะคะ สี่เจ็ดศูนย์ห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าพระเข้ามาบิณฑบาตในบ้าน แล้วเราอ่ะก็ตักบาตร เสร็จแล้วพระก็ให้พร เราก็ไหว้อธิษฐานในใจ ขอให้ครอบครัวเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสน บ้านเลขที่คนฝันนะคะ หนึ่งห้าแปด ฝันนี้ก็ฝันดีเนาะ ฝันว่าพระมาบิณฑบาตในบ้าน ตัวเลขห้าแปดงวดนี้ดังมากๆ งวดที่แล้วออก หกหนึ่งแปด อาจเป็นไปได้นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่า ร้องไห้ในงานศพผู้ชายที่ไหนไม่รู้เสียใจมาก แล้วมีผู้หญิงเดินมาชี้เลขบนลูกปิงปองให้ เลขแปดสามกับแปดสี่ แล้วผู้หญิงพูดว่า คนตายยังไปไหน ยังไม่ไปไหน มีเลขแปดแสดงว่าเขาอะยังห่วงอยู่ เกี่ยวกับเดือนที่สิบสอง เขาพูดแบบนี้เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าที่บ้านเนี่ย จัดงานญาติมากันเยอะมาก สนุกสนานกันมาก เหมือนจะจัดงานบุญให้ตา บ้านเลขที่คนฝันนะคะ หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่ง ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าฟังผลหวยออก นึกตลกเพื่อนที่นั่งลุ้นหวย มันดีใจหนักมากมันถูกหวย ในฝันได้ยินว่าหวยออกแปดห้ากับแปดเก้า แต่เราซื้อลอตเตอรี่แปดสอง ในใจเราคิดว่าตัวเองน่ะถูกเรามั่นใจมาก แล้วมีคนมากระซิบข้างหูว่า ไปดูลอตเตอรี่ก่อน แล้วก็ตื่นนะคะหวยออกวันพระเขาว่ามีแปด ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ เมื่อคืนฝันว่าขับรถไปทำงาน พอจอดดับเครื่องลงจากรถ รถไหลถอยหลัง เลยวิ่งตามเปิดประตูขึ้นไปสตาร์ท รถมันไหลไปชนห้องพยาบาลโรงงานพอดี เลยรีบเหยียบคันเร่งออกมา ทะเบียนรถหนึ่งห้าเก้าสาม ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ใกล้สว่าง ฝันว่า มีคนเอาปลามาขายให้ เป็นปลาแดดเดียวเหมือนปลานิล โลละสามสิบบาท เราซื้อโลหนึ่ง จ่ายแบงค์ห้าร้อยเข้าไป เขาทอนตังมาให้ ทอนมาให้เป็นแต่แบงค์ยี่สิบ เราก็กำมาเต็มมือ แล้วขากลับมีผู้ชาย ยื่นเหมือนตั๋วรถให้แล้วบอกว่า ให้เองเป็นของเอง เขาบอกมองบนตั๋วในมือเนาะ เป็นเลขสามห้า ฝันแม่นบางครั้ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าขับรถไปแถวนา ในคลองปล่อยน้ำ มีคนใช้อวนจับปลากันตลอดเส้นคลองใช้น้ำ ในฝันเนี่ยปลาใหญ่และเยอะมาก ปลากระโดดกันเต็มไปหมด แล้วในฝันเนี่ยเขาเนี่ยขับรถลงไปในคลองน้ำ ตัวขึ้นมาได้แต่รถอยู่ในคลอง ทะเบียนรถหนึ่งสี่สี่สี่ ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าเราเนี่ยไปหาเด็กแจกใบงาน แล้วมองไปตรงน้ำไหล มีปลาหนึ่งตัว เราบอกพี่ว่าปลาใหญ่ แล้ววิ่งไปจับ แต่เป็นปลาสีดำหางสวย เป็นสีระยับสวยงาม เรายกปลาขึ้นมอง เห็นเลข แต่ก็พูดกับปลาว่า หนูเห็นเลขแล้ว ปลาก็บอกให้เราอะไปซื้อเอา เลยบอกกับปลา หนูจำไม่ได้ พออุ้มมาสักพักกลายเป็นเด็ก เขาไม่รู้ว่าเพศชายหรือพูดเพศหญิงนะ เอ่อ เขาจำได้ไม่ค่อยชัดนะ น่าจะประมาณ เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือ เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ เขาบอกว่าคืนก่อนนะเขาเขียนเลขไว้ใต้หมอน ตกกลางคืนเนี่ยเขาฝันว่าไปกองสลาก วิทยุประกาศผลรางวัล สองตัวล่างออกหนึ่งสอง ในฝันเนี่ยเขาไม่ถูกรางวัล แต่สามตัวบนเนี่ยเขาไปเห็นเลขทูปห้าหกเก้า ห้าแปดเก้า จำไม่ได้ว่าเลขอะไร ในฝันเนี่ยกินซูชิกับลูกชายอร่อยมาก พอกลับมาจะขึ้นรถ เห็นสะโพกไก่ดิบหนึ่งถุงประมาณยี่สิบโลได้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าหวยออกศูนย์ห้าแปด ในฝันคือตัวเองเนี่ยได้โต๊ด ทั้งที่ความจริงแล้วยังไม่ได้ซื้อเลขตัวนี้เลยนะ ข้างล่างก็ออกห้าแปด เราบ่นในฝันว่าออกอะไร ออกอะไรของมันออกตัวเดียวกันกันเพื่อ เขาบอกหลังจากฝันนี้แล้วอ่ะ ฝันว่ามีผู้ชายมาชอบ จะให้เงินเขาหยิบแบงค์ร้อยกับแบงค์พันออกมาจากกระเป๋าเสื้อยื่นให้ เรารับไว้และบอกกับเขาว่า ไม่ใช้เองหรอกจะเก็บไว้ทำบุญ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ฝันว่าตัดปลายนิ้วตัวเอง เลือดแดงสดเยอะมาก แล้วมีคนบอกว่าให้ซื้อหวยเลขสองสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ หลังจากเขาสวดมนต์แล้วอธิษฐานเสร็จ ล้มตัวลงนอน ฝันว่ามีคนมาซื้อ ที่ใครไม่รู้ในฝัน ได้ยินเสียงคุยกันว่าขายสิบบาท ในฝันเนี่ยตกใจว่าทำไมขายถูกจัง สักพักมีคนถือกระปุกใสๆเป็นพลาสติกใส่เงิน เหรียญสิบบาทเนี่ยเต็มกระปุก ยกเข้ามาให้ดูใกล้ๆ แต่ไม่เห็นหน้าคนยกมา แต่ดูลักษณะมือเนี่ยเป็นผู้หญิงดูจากนิ้วมือเนี่ยเรียวสวยมาก ก็คลิปนี้มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวยังมีอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวค่อยต่อจากคลิปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะคลิปจะยาวเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้มีความฝันเยอะมาก อ่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ